อีกหนึ่งประเด็นร้อนครับ สมเด็จหลังตราแผ่นดินและสมเด็จตราครุฑแท้หรือไม่อย่างไร เรียบเรียงโดยพี่ต้นสุวรรณกรนะครับ ผมมาจะสรุปให้ฟัง เริ่มที่สมเด็จหลังตราแผ่นดินนะครับ สมเด็จพระจารย์โตมรณะไปก่อนที่จะมีการประกาศใช้ตราแผ่นดินครับ เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะนำตราแผ่นดินมาอยู่หลังสมเด็จครับ โดยสมเด็จพระจารย์โตมรณะปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า ครับ ตราแผ่นดินประกาศใช้ สองพันสี่ร้อยสิบหก ครับ ประเด็นที่สอง แอบอ้างว่าจัดสร้างโดยท่านพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ สองสี่เก้าห้า ซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับ เพราะตราแผ่นดินแบบอาร์มนั้นถูกยกเลิกในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ครับ การนำตราแผ่นดินมาใช้อีกครั้งหนึ่งในปี สองสี่เก้าห้า จึงไม่สมเหตุสมผล ประเด็นที่สามนะครับ สมเด็จหลังตาครุฑ ซึ่งมีด้วยกันสองแบบ แบบที่หนึ่งเป็นครุฑเท้าตั้งใช้ในพระมหากษัตริย์และหน่วยงานราชการบางหน่วยเท่านั้น
ครุฑแบบที่สอง คือครุฑที่ใช้ในเอกชนและราชการบางหน่วยงาน ครุฑแบบนี้ที่ใช้ในเอกชนเท่านั้นครับ
ส่วนที่สำคัญเลยคือข้อสงสัยสามประเด็นครับ หนึ่ง การใช้ตราทั้งสองนั้น ถูกต้องและได้รับการขอพระบรมราชานุญาต และได้รับการอนุญาตประกาศในราชกิจจานุเบกษาหรือไม่ สอง สมเด็จหลังตาครุฑ ครุฑที่อยู่หลังสมเด็จนั้นถูกรูปแบบหรือไม่
ประเด็นที่สาม ผิดพรบควบคุมการใช้เครื่องหมายข้าราชการหรือไม่
โดยในมาตราที่เจ็ดระบุไว้ว่าห้ามปลอมเลียนแบบหรือทำให้อยู่ในวัตถุหรือสินค้า มาตราที่แปดบอกว่าผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษจำคุกและปรับ มาตราที่เก้าเครื่องหมายที่ฝ่าฝืนให้ริบเสีย ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญนะครับ เพราะมีโทษทางอาญา ความเห็นส่วนตัวผมสมเด็จที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ ไม่ว่าจะเป็นตาแผ่นดินนะครับ หลังตาครุฑหรือสมเด็จเพชรพลอย เหล่านี้ไม่เช่าหาเป็นมาตรฐานนะครับ ท่านสามารถติดตามเรื่องเด่นประเด็นร้อนนะครับ เกี่ยวกับวงการพระเครื่องได้ที่ต้นสุวรรณกรพระเครื่องได้เลยครับ ส่วนตัวผมขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆที่ท่านได้ถ่ายทอดออกมา และหวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการสรุปตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ